ครับสวัสดีแล้วก็ทักทาย เพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆคนวันนี้นะครับ เรามากันที่หาดสุชาดาจังหวัดระยองนะครับ ลุงบังนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะ วันนี้ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับ เสียงคลื่นซัดสาด จะพามาดูบรรยากาศ ของ หาดทรายจังหวัดระยองนะครับ ถ้าข้างหน้าที่เห็นจะเป็น ข้างหน้าที่เห็นจะเป็น มาบตาพุดนะครับ เป็นแหล่งขุดเจาะแล้วก็พวก เกี่ยวกับสารเคมีอะไรทำนองนี้นะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นตัวเมืองระยองนะครับ ตัวอำเภอเมืองระยอง ร้านที่เรามาวันนี้ก็จะเป็นร้าน ลุงบังนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะ ข้างหน้าที่เห็นจะเป็น มาบตาพุดนะครับ เป็นแหล่งขุดเจาะแล้วก็พวก เกี่ยวกับสารเคมีอะไรทำนองนี้นะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นตัวเมืองระยองนะ ไหนขวดน้ำที่เราล้างอยู่ อืม ตอนนี้เมนูมาแล้วนะครับ มีพลากุ้งสุก ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูเดี๋ยวดูปูก่อน ก็มี ต้มยำเอาเอาเชือกขนต้มยำไข่ปลาเรียวเซียวใส่ ใส่ผักกาดดอง นู้นจะเป็น ปลาหมึก หมึกไข่ หมึกไข่ย่างเหรอหมึกไข่ย่าง ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบยั่วๆ ก็มี ปูนึ่งไซส์สามร้อยแปดสิบอีกหนึ่ง อีกครึ่งโลแล้วก็อะไรวะ กุ้งผัดพริกเกลืออีกหนึ่ง ผมตักข้าวเลย เดินไม่ดูบรรยากาศทะเล ข้าวผัดปู อืม ใช้ได้ แก๊สหมด แก๊สเราลาโลกไปแล้ว เราต้องขอช้อนกลางนะ
เดี๋ยวน้องคนนั้นมาก็
ชิม พลากุ้ง อืม
ขอ
ฟิลเหมือนลาบ
สองช้อน
เหมือนก้อย
อ๋อได้ค่ะสักครู่นะคะ
ข้าวผัดได้อยู่นะ
อร่อยมาก
อืมข้าวไม่เท่าไหร่ ป้าต้องไม่รู้ว่าต้องคนก่อนเปล่า มันไม่ค่อยเปรี้ยว มันต้องเปรี้ยวนิดหนึ่ง จริงๆอยากกินยำถั่วพูนะแต่กูไม่เห็น ลองปลาหมึก หมึกไข่ ไซส์นี้เท่าไหร่สองร้อยบอกสองร้อยห้าสิบบอก เดี๋ยวกินไม่หมด อันนี้เป็น น่ากิน น่ากิน กุ้งคั่วพริกเกลือ กุ้งตัวใหญ่ๆ อาจจะเอาไปทอดก่อน ทอดแล้วจิ้มน้ำจิ้ม พริกเกลือ หอมกระเทียม อืม ย้ำว่าทุกเมนูต้องทานกับข้าวเท่านั้น
ได้ค่ะ ปูจ้ะ
มาอีกหนึ่ง ปูนึ่ง
น้ำจิ้มนะคะ
มาใหม่ๆครับคุณลูกค้า อย่าเพิ่งอะไรครับผม แต่มันจะกินไม่หมดเพราะว่าเยอะ อันนี้ครึ่งโลไปครึ่งโล พร้อมกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดเหมือนเดิม วันนี้ไม่ได้เที่ยวนะวันนี้จะมากิน หลักวันนี้จะมากิน เอา นี่ น้ำจิ้มอะไรวะ น้ำจิ้มน้ำน้ำจิ้มกุ้งเอ้ยน้ำจิ้มปู กินเข้าไปทั้งหาง อืม มีมะนาวหน่อยนึงเอาไหม เอาเปรี้ยว ช่วงนี้โควิดก็เหมือนได้ข่าวว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะในโซนของกรุงเทพก็มีติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่ว่าโซนของจังหวัดระยองก็ยังป้องกัน การ์ดก็ยังไม่ตกกันอยู่ หรือเปล่า อร่อย เพิ่มข้าวอีก เริ่มเริ่มจะเริ่มจะอิ่มแล้ว กุ้งตัวใหญ่ไป อืมกุ้งไซส์ใหญ่
เหลืองดำมะพร้าวอ่อนนะจ๊ะ
กุ้งนี่เลิศมาก อืมกินได้ทั้ง กินทั้งเปลือก กล่อง ข้าวผัดปู อืม อันนี้ กุ้งพลาดพลาดกุ้ง พลาดกุ้ง รสชาติจัดจ้าน ตามสไตล์ของคนระยอง ไม่ได้พาคนใช้ที่บ้านมาด้วย ไม่รู้คนใช้หรือค่ะ คนใช้จริงๆอ่ะใช้อย่างเดียว หมดแล้วเนาะอืม ก็ คร่าวๆน่าจะครบแล้วทำร้านมาสองคน เนี่ย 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 แล้วก็ปูยังไม่ได้ลงมือเลย เดี๋ยวต้องลองปูก่อน เดี๋ยวกินข้าวก่อน ข้าวเขาโอเคนะรสไม่จัด ครัวลุงบังนะ หาดสุชาดา ถ้ามาจากสุขุมวิท เลี้ยวมาทางหาด พีเอ็มวาย ก็คือถ้าเจอรูปนางยักษ์ก็เลี้ยวขวาขับมาจนเกือบสุดหาด ประมาณ สองสาม กิโลน่าจะได้ ก็จะเจอป้าย ครัว ลุงบัง ตัวครัวจะอยู่ทางขวามือส่วนตัวที่นั่งกินจะอยู่ทางซ้ายมือ ริม ริมหาด ริมชายหาด แต่วันนี้ฝนตก เขาก็เลยกั้นม่านตัวนี้ เดี๋ยวมาลองปูกัน ตอนนี้ร้อน แต่ไม่รู้เขากินยังไงนะปู เนี่ย กินยังไงวะ จิ้มซีฟู้ดใส่อย่างนี้เหรอ กินอย่างนี้เหรอเขากินอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ปูดองแต่ ไม่รู้ว่า อืมแต่เนื้อรส อ่ะเลิศ เนื้อปูแน่น กินยังไงเขาแกะอย่างนี้เลยเหรอ จิ้มจิ้มอย่างนี้เลยเหรอ น้องที่มาเสิ บอกว่ามันมีไซส์ใหญ่ห้าร้อยห้าสิบ แต่ไซส์ใหญ่ มันไม่ใช่ ไซส์ใหญ่มันก็จะได้น้อยตัวแต่มันตัวใหญ่แต่เนื้อมันก็จะไม่แน่นเหมือนไซส์เล็ก ได้อยู่นะ ดีอยู่ บอกคำตรงว่ากินปูไม่เป็น ว่าเขาแกะนี่ออกหรือเปล่าไม่รู้อะ จิ้ม อันไหนคืนไม่ได้ก็ไม่ต้องคืนนะ ก็จะดูมุมมามหน่อยนึง กินใช้มือเนาะ กินปูที่ไหนใช้ช้อนส้อมไข่ด้วยนี่ มีไข่ไหมกินได้ด้วยกินได้ ไข่ตัวเมียอันนี้ก็น่าจะมีไข่ ไม่รู้ มีตัวผู้ มีตัวผู้สามสี่สองสองสองตัวผู้สามตัว ตัวผู้สามตัวแล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวตัวเมียก็จะมีไข่ ไข่ไม่น่าจะกินได้ ถ้าเป็นนิ่มๆอย่างเงี้ยกินได้ไหมอ่ะ ไม่น่าได้อะไม่เป็นว่า จริงเหรอ ไข่ปูคืออะไรอ่ะ เราไม่กินได้ไหม มึงกินแล้วมึงช็อกตายนะมึงว่ากินไม่ได้อ่ะ มันเป็นฟอๆ มีไว้ประดับเฉยๆ กินไม่ได้ ไม่กินอ่ะ เหมือนมันจะกินไม่ได้นะ แล้วคนดูก็ ช่วยบอกหน่อยแล้วกันเนาะนี่ว่ากินไม่ได้ ไปจบกันที่กุ้ง กุ้งผัดพริกเกลือ อ๋อ อย่างที่บอกว่า ต้องตบด้วยข้าวทุกครั้ง เป็นข้าวสวยจะดี วันนี้สั่งข้าวผัดมาแล้วไง ฝนหยุดแล้ว อร่อยอยู่ กรรเชียงปู สักพักเขาน่าจะ สักพักเขาน่าจะเปิดไอ้ตัวเนี้ยขึ้นถัดจากถ้าเขาเปิดเนี่ยมันจะเป็น เป็นชายหาดเป็นริมหาด แล้วก็จะมองเห็นมาบตาพุด นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะเออ เป็นแหล่งผลิตปิโตรเลียมใช่ไหมปิโตรเคมีปิโตรเลียม ถลุงน้ำมันหรือเปล่า เขี่ยแดกยากว่ะ อร่อย ปลาหมึก นี่ปลาหมึกได้สามตัว จิ้มซีฟู้ด เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้ว แสงเข้าเปล่าวะ แสงมันนี่เปล่า แสงเข้าแล้วมันสะท้อนไหม แสงมันสะท้อน แสงมันสะท้อนหน้าจะดำ ปกติก็หน้าดำ ก็ไม่รู้น้ำจิ้มอะไรเป็นน้ำจิ้มอะไรก็จิ้มมั่วไปหมด เมนูกุ้งเนี่ย กุ้งเนี่ยน่ากินสุดแล้ว แล้วก็เยอะด้วย
ปูแดด
ที่เรามาก็ประมาณเที่ยงพอดี ก็เจอฝนก่อน นักท่องเที่ยวก็มีบ้างวันนี้วันอาทิตย์ ก็มีบ้าง แต่เจอฝนก็น่าจะไปที่อื่นกันแล้ว กุ้ง เขาจะจัดการปูอีก สามสี่ ตัว จะไม่เหมือน ไม่เหมือน อะไรนะปูเผาเหรอ
ปูดอง
นี่ปูนึ่งอืม ปูเผาปูดองอ่ะ เหมือนกัน
อืม
แล้ว เป็นปูนึ่ง อันนี้มันกินได้ไหมกูว่าไม่ได้แต่กูกินไปแล้วฮะ
มันกินได้ที่ไหน
กูกินไปแล้ว อันนี้กินไปแล้ว
กูก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยเขาให้กินกันเขาแกะออกเขากินแค่เนื้อข้างใน
ก็ไม่รู้อ่ะ กูก็ซัดไปหมดเลย เลอะเทอะหน่อยนะกินปูอ่ะ
หมดกินยาหมด กินกัน
ก่อนกลับเนาะก็แวะ ที่ระยอง ทะเลสดๆร้านซีฟู้ดอาหารทะเลสดๆ และอีกฟากหนึ่ง ถ้ามาถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็น ส่วนที่เขาขายอาหารทะเลสดๆเลยเอาขึ้นมาจากแพปลาขึ้นมาจากเรือก็ ซื้อกันตรงนั้นไปทำกินได้ นอกจากร้านอาหารซีฟู้ดอย่างนี้ก็จึงจะมีเอ่อเราสามารถเอาเสื่อ มาสามารถกางได้ ถ้าฝนตกนี้ก็ไม่มีใครเขากางเนาะ มีร้านรถเข็นด้วยนะลูกชิ้นก็มี ลูกชิ้นทอดส้มตำไก่ย่างก็มีใครที่ชอบแบบนี้ตำกล้วย คุณชายเป็นคนใจดี เขาก็เลยซื้อช่วยเขาอาจจะเป็นใบ้ เป็นใบ้ต้องคู่กับหูหนวกใช่ไหม เนาะเป็นใบ้ต้องคู่กับหูหนวก ต้องใช้ภาษามือนะอ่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 ะ ที่บริษัทก็มีคนเป็น คนเป็นใบ้ ม้วนหูเขาจะไม่ได้ยินเลย เขาต้องใช้ภาษามือในการสื่อสาร นี่ก็สิบนาทีแล้วแหละ แบบเหลือครึ่งก้อนเลย เดี๋ยวขอตัว
อำลา
จัดการพวกนี้ก่อน
อำลาจัดการของ